หลายคนถามว่านะครับ Unilever Life เริ่มต้นขึ้นได้ยังไงนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนนะครับ เห็นภาพว่าจุดกำเนิดของ Unilever Life ในประเทศไทย เริ่มต้นจากจุดไหน เริ่มต้นจากวิสัยทัศน์นะหรือปณิธานนะครับของผู้บริหาร Unilever ประเทศไทยนี่แหละนะครับที่อยากจะสร้างโอกาสนะครับอยากจะชวนนะครับคนไทยมาร่วมเป็น business partner มาเป็น entrepreneur นะครับที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจนะผ่านกลุ่มผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงามนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่เราอยากสร้างโอกาสอยากสร้างชีวิตนะครับส่งต่อชีวิตที่ดีกว่าให้กับคนไทย เพราะจริงๆ business model ในการเริ่มต้นธุรกิจนะครับมันสามารถมีได้หลายรูปแบบ เราสามารถซื้อกิจการนะจากบริษัทที่มีอยู่ในอุตสาหกรรมในวันนั้น แล้วก็นะสร้างความเติบโตต่อก็ได้ หรือนะครับเราจะ build ธุรกิจหรือ build business เนี่ยนะครับจากวันแรกๆ ร่วมกับคนที่นะเห็นภาพเห็นโอกาสร่วมกับเราก็ได้ สุดท้ายพอเราทำวิจัยเราทำนะการบ้านเยอะมากนะครับเราพบว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจของผู้คนเป็น people business นะครับสร้างธุรกิจจากคนที่มีฝันเดียวกัน มีความเชื่อเดียวกันนะครับนั่นคือการตอบโจทย์ธุรกิจ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราค้นหา founder นะครับเข้ามาเป็น business partner ร่วมสร้างธุรกิจกับ Unilever Life ตั้งแต่ day one อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่อยากจะแบ่งปันให้ฟังนะครับก็คือเรื่องของการเขียนแผนธุรกิจหรือ business plan นะครับต้องบอกว่านี่คือวิสัยทัศน์นะของผู้บริหาร Unilever เพื่อพัฒนาคน พัฒนาส่วนสนับสนุนต่างๆ พัฒนาสินค้า innovation แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะเรามองว่าถ้าเราสร้างพื้นฐานของธุรกิจให้แข็งแรง ร่วมมือนะครับกับ business partner กับ founder ที่เข้ามาร่วมสร้างธุรกิจด้วยกัน เมื่อเราลงทุนที่ถูกจุดแล้วนะครับ เราทำให้ทุกคนแข็งแรงตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ นี่คือโอกาสที่เราจะเติบโตธุรกิจระยะยาวไปด้วยกัน นั่นคือจุดเริ่มต้นของธุรกิจ Unilever Life ในประเทศไทยครับ สำหรับผลลัพธ์ของธุรกิจ Unilever Life นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาธุรกิจ Unilever Life ให้อะไรกับคนไทยบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราสานต่อปณิธานหรือ vision ของ Unilever Life ที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนะครับ อยากเห็นผู้คนมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม เราก็ทำหน้าที่ของเราอย่างเงี้ยตั้งแต่วันแรกใน สาม มิตินะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรา transform wellness นะครับ เราส่งต่อสุขภาพดีให้กับผู้คนให้กับคนไทยนะครับ ผ่าน สอง กลุ่มผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ทั้งเรื่องของความงามแล้วก็สุขภาพให้หลายคนมีสุขภาพที่ดีขึ้น นั่นคืออย่างที่หนึ่ง อย่างที่สอง เรา transform you นะครับ ผ่าน Unilever Life Learning Studio เราเติมทักษะเราติดอาวุธนะครับให้กับคนที่ร่วมเป็น business partner กับเราเนี่ยนะครับสามารถมีความรู้ความชำนาญเชี่ยวชาญในทักษะต่างๆ เพื่อให้ออกไปนะครับลุยแล้วก็สร้างความเติบโตในธุรกิจได้อย่างประสบความสำเร็จ และมิติสุดท้ายนะครับก็คือเรา transform future เราร่วมกันสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เป็นอนาคตเป็นรายได้ที่มั่นคงนะครับหลายคนพลิกเปลี่ยนชีวิตจากธุรกิจนี้ แล้วก็ไม่ใช่เพียงเขานะครับลำพังคนเดียว ยังส่งต่อเนาะความสำเร็จให้กับคนที่นะมี commitment เดียวกัน มีความเชื่อเดียวกัน เข้ามาสานฝันแล้วสร้างธุรกิจร่วมกับ Unilever Life ร่วมกัน ทั้งหมดนะคือสิ่งที่ Unilever Life มอบกลับไปให้กับคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเรา ทีนี้จากนี้ไปในอนาคตนะครับหน้าตาของความสำเร็จของธุรกิจ Unilever Life จะเป็นยังไง บอกเลยครับว่าจากนี้ไปความสำเร็จจะใหญ่จะเล็กขนาดไหน อยู่ที่เราร่วมกันสร้างความสำเร็จจากนี้ไป อนาคตข้างหน้าคืออนาคตที่เราจะเติบโตแล้วประสบความสำเร็จร่วมกัน New Future Together ครับ